สวัสดีครับพี่น้องพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยกับตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้ขายราคาเดิมนะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มองค์ที่1กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับเป็นกิ่งห่มคลุมนะครับนี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข่าตรงนะครับองค์นี้องค์ที่2นะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่3นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับ พิมพ์รัศมีนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับเลี่ยมโบราณมาเลยนะครับนี่นะครับถักลวด สมัยก่อนเขาใช้แบบนี้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่3นะครับ องค์ต่อไปดีกว่านะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับเป็นพระวัดสามปื้มพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับพระวัดสามปื้มพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับลงรักมาด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับ เป็นพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนะครับนี่นะครับ หน้าเสา5นะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับนี่นะครับ เนื้อเก่าแล้วนะครับ อมเขียวแล้วนะครับเนื้อ องค์นี้องค์ที่7แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับเป็นหมากทุยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่8นะครับเป็นหมากทุยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่9นะครับเป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่9นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับเนื้อดินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับคล้ายๆหลวงพ่อเงินเลยนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่12นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ นี่เลยองค์นี้องค์ที่13นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14นะครับ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับเหรียญแม่ชีบุญเรือนเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15นะครับ นี่นะครับ เป็นพระวัดปากน้ำนะครับองค์นี้องค์ที่15นะครับเป็นพระวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับเคลือบแลกเกอร์โบราณมาเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่16นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับ นี่นะครับเป็นพระนาคปกนะครับ เนื้อดินนะครับเคลือบน่าจะกุทางอีสานนะครับ นี่นะครับเคลือบด้วยนะครับ เคลือบสีเขียวนะครับเนี่ยนะครับองค์นี้องค์ที่17นะครับ เป็นพระนาคปกเนื้อดินเคลือบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อทองแดงนะครับฉลุนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19นะครับนี่นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับโอ้ยมีกระเทาะตรงนี้นิดนึง โอ้หลายที่เลยนะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่21นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่22นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับลงรักปิดทองมาเลยนะครับองค์นี้องค์ที่22นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่24นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่24นะครับเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ แลดอกมะขามชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่25นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับตัวหนังสือ5แถวนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่25นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่26นะครับนี่นะครับเป็นเขี้ยวหมูแกะเสือนะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับเป็นเขี้ยวหมูแกะนะครับนี่นะครับเขี้ยวหมูแกะเสือนะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับเป็นเขี้ยวหมูแกะเป็นรูปเสือนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่27นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์กีตาสามชายนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่27นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก้นนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่28นะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับนี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับผิวออกพายเงินแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังมี อุดข้างด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่29นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่30นะครับเป็นพระกุกำแพงเพชรนะครับหรือเขาเรียกกันว่านางกำแพงเพชรนะครับอันนี้พิมพ์ฐานสูงนะครับเนื้อดินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่30นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่31นะครับเป็นพระปิดตานะครับ กุท้ายตลาดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่31นะครับเป็นพระปิดตากุท้ายตลาดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับ เป็นเหรียญนะครับนี่นะครับ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่32นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับเป็นพระชัยนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่33นะครับเป็นพระชัยเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่34นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่34นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่35นะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่36นะครับ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่36นะครับเสือหลวงพ่อวงเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่37นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่38นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับ นี่เลย องค์นี้องค์ที่39นะครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่39นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับนี่นะครับ มีอุด2อุดนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับนี่นะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับเนื้อสำริดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับนี่นะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับเนื้อสำริดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่42นะครับเนื้อแตกลายงาสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับเป็นพระกุเช่นกันนะครับเนื้อชินนะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับองค์นี้องค์ที่43นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ เนื้อดินนะครับเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับองค์นี้องค์ที่45นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่46นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับเป็นเหรียญนะครับเนื้อทองแดงนะครับเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับ มีจานด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับนี่นะครับเป็นแหวนนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรปลุกเสกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่47นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับนี่นะครับผิวออกพายเงินแล้วนะครับโลหะกระแสพายเงินวิ่งแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่48นะครับก้นมีจานนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่49นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อทองแดงนะครับปิดทองโบราณมานะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับนี่นะครับเป็นพระอุปคุตสามเกอนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่50นะครับเป็นพระอุปคุตพิมพ์สามเกอนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับสามเกอนะครับองค์นี้องค์ที่50นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่51นะครับ <coughs> องค์ต่อไปองค์ที่51นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่51นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดคนไหนสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เหมือนเดิมเลยนะครับ0966614848นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ มาองค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับเป็นพระปิดตาว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับเนื้อผงนะครับ จุ่มรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่52นะครับปิดตาว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่53นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันนะครับ เนื้อออกเนื้อผงนะครับผสมว่านนะครับไม่รู้ออกปีไหนนะครับองค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับเป็นพระสมเด็จกุบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ องค์นี้องค์ที่54นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่55นะครับ นี่นะครับเป็นพระกุท่ากระดานนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับองค์นี้องค์ที่55นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับ เป็นเหรียญหล่อวัดบ้านแหลมนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่57นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58นะครับ นี่ต่อเลยองค์นี้องค์ที่58นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับพิมพ์รัศมีนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับคลาสสิกมากๆครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขเนื้ออัปปะก้านะครับ นี่นะครับออกวัดโพทรายทองนะครับองค์นี้องค์ที่59นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่60นะครับนี่นะครับเป็นเต่านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี้ออกสำริดแก่เงินแล้วนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่60นะครับ นี่นะครับ มียันด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไป่รุ่นแรกนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่62นะครับเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมเช่นกันนะครับ เนื้อเหมือนออกเมกะพัดเลยนะครับ หรือสำริดเลยนะครับองค์นี้องค์ที่62นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่63นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อทองแดงนะครับปิดทองโบราณมาเลยนะครับองค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่64นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ นี่นะครับพระชัยวัฒน์นะครับ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่64นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่นะครับ ผิวออกพายเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่65นะครับผิวออกพายเงินนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจำปาสักนะครับ องค์นี้องค์ที่66นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่67นะครับเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่67แล้วนะครับนี่นะครับ สายใครจัดไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่68นะครับ นี่หมากทุยมีอีกอันนึงนะครับองค์นี้องค์ที่68นะครับ นี่นะครับหมากทุยนะครับนี่นะครับดูลักนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่68นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่69นะครับ องค์นี้องค์ที่69นะครับเป็นพระชัยวัฒน์เช่นกันนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ ใครทราบที่จัดไปเลยนะครับองค์นี้องค์ที่69นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่70นะครับ เป็นพระลีลานะครับเนื้อดินนะครับกุสุโขทัยนะครับ องค์นี้องค์ที่70นะครับนี่นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่71นะครับ เป็นพระชัยนะ เช่นกันนะครับนี่นะครับ ลงรักปิดทองมานะครับองค์นี้องค์ที่71นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่72นะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมเช่นกันนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ องค์นี้องค์ที่72นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่73นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันนะครับน่าจะออกปี24นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่73นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับเป็นพระกิ่งเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่74นะครับ ด้านหลังเป็นมังกรด้วยนะครับคลาสสิกมากนะครับมีจานนะครับองค์นี้องค์ที่74นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่75นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะครับวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้องค์ที่75นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่76นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่76นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่77นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่นะครับเนื้อออกสีเทานะครับองค์นี้องค์ที่77นะครับ สวยมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่78นะครับ เป็นสมเด็จข้างอุหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่78นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่79นะครับ นี่นะครับเป็นพระพุทธรูปคล้ายๆพระหลวงพ่อโสธรเลยนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่79นะครับ หรือวัดไร่ขิงไม่แน่ใจนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่80นะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่80นะครับเต่ามหาโชคมหาลาภนะครับนี่นะครับ เนื้ออมเขียวนะครับองค์นี้องค์ที่80นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่81นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่81นะครับ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่82นะครับเป็นพระกิ่งเช่นกันนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่82นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่83นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่83นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่84นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่เช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่84นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่85นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่85นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่86นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่86นะครับ ออกปี18นะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่87นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะหันข้างนะครับองค์นี้องค์ที่87นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะหันข้างนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่88นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่88นะครับเป็นเหรียญนะครับอยุธยานะครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่88นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่89นะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่89นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่90นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดุลนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่90นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ดุลนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่91นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่91นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อลำวัดกลางนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่91นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่92นะครับเป็นพระผงสุพรรณเช่นกันนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่92นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่93นะครับเป็นพระกุนะครับเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่93นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่94นะครับ องค์นี้องค์ที่94นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่94นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่95นะครับเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่95นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่96นะครับ องค์นี้องค์ที่96นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับข้าวหลามตัดนะครับวัดสะพานสูงเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่96นะครับเป็นเหรียญ100 ปีหลวงปู่เอี่ยมนะครับสะพานสูงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่97นะครับ องค์นี้องค์ที่97นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่97นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่98นะครับ สององค์มาเนี่ยวะ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่98นะครับเป็นพระกุเนื้อชินนะครับคล้ายๆพระล่วงนั่งนะครับ องค์นี้องค์ที่98นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่99นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่99นะครับ เป็นพระ เนื้อเหมือนสมเด็จเลยนะครับเป็นยืนอุ้มบาทนะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบว่ากุไหนนะครับองค์นี้องค์ที่99นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่100นะครับนี่นะครับเป็นพระกุเนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่100นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ท้ายคลิปนะครับพิเศษท้ายคลิปนะครับนี่นะครับเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดงาช้างนะครับนี่นะครับ ตะกรุดงาช้างนะครับนี่นะครับ เป็นตะกรุดงาช้างนะครับยาว3นิ้วนะครับนี่นะครับ ขอที่ 1,500 บาทนะครับนี่นะครับลงรักถักเชือกมาด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นตะกรุดงาช้างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขอ 1,500 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ 0966614848 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ